ไปหารถกันค่ะ โอ้โห รถจอดอยู่ดาดฟ้าเลย นี่ค่ะ คันนี้เลย ถึงรถแล้วนะคะ รถเพิ่งลงสไลด์เมื่อคืนนี้นะคะ Wildtrak Extra Pack นะคะ คันนี้รถของพี่สมุทรนะคะ ถึงแล้ว อันนี้ไมล์จากโรงงานนะคะ ประมาณ เจ็ดจุดแปด แต่ละคันก็จะไม่เท่ากันนะคะพี่ๆ บางคันก็มีการเคลื่อนย้ายรถด้วยนะคะ ภายในด้านหลังของตัวรถนะคะ รุ่นนี้จะมีสติกเกอร์แล้วก็บาร์ล้อแม็กนะคะ ลายใหม่นะคะ ท้ายตัวรถนะคะเขาเรียกว่า beadlock style นะคะ มีกระบะปลั๊กชาร์จไฟท้ายกระบะค่ะ นี่นะคะแม็กก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากออกรถกับส้มจี๊ดก็โทรหาได้เลยนะคะ การบริการนะคะ ตรวจรถส่งมอบรถนะคะ เช็ครถให้ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่ๆ โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างจ้า เดี๋ยวรอไปเจอลูกค้ากันอีกทีนะคะ คันนี้เน้นใช้งานติดโรลเลอร์เพิ่มค่ะ